สวัสดีค่ะ JK โนพามาชมบ้านพร้อมที่ดินนะคะทำเลดีๆเหมาะสำหรับการอยู่อาศัยค่ะหลังนี้นะคะอยู่ใกล้โรงพยาบาลอำเภอเพ็ญเลยค่ะทุกท่านราคาเบาๆด้วยนะคะเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวรั้วรอบขอบชิดพื้นที่เหลือกว้างๆเลยนะคะสามารถทำประโยชน์ใช้สอยอย่างอื่นได้อีกเพียบเลยค่ะทุกท่านจัดสวนหรือต่อเติมพื้นที่ได้เลยสบายๆนะคะบ้านอุดรธานีค่ะอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะคะบ้านดอนแก้วตำบลบ้านธาตุอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีอยู่บนเนื้อที่204 ตารางวาค่ะราคา 890,000 บาทเท่านั้นนะคะตัวบ้านกว้างขวางค่ะทุกท่าน4ห้องนอน2ห้องน้ำประตูอย่างสวยเลยนะคะตามรูปค่ะเจ้าของตกแต่งไว้อย่างสวยงามพร้อมอยู่กันเลยค่ะอยู่ห่างจากโรงพยาบาลเพ็ญ6 กิโลเมตรห่างจากสนามบินอุดรธานี50 กิโลเมตรนะคะภายในบ้านนะคะตกแต่งไว้สวยจริงๆค่ะทุกท่านทำฝ้าหลุมด้วยนะคะด้านบนจัดสรรไว้อย่างกว้างๆเลยค่ะ4ห้องนอนเลยนะคะเหมาะสำหรับการอยู่อาศัยจะครอบครัวขนาดเล็กขนาดใหญ่นะคะเข้าอยู่อาศัยได้สบายๆค่ะพื้นที่ใช้สอยกว้างๆเลยนะคะสนใจบ้านหลังนี้นะคะท่านสามารถติดต่อเจรจาคุยกับผู้ขายและนัดชมพื้นที่จริงได้ค่ะติดต่อโทรไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะหรือจะแอดไลน์ไปตาม ID ไลน์ผู้ขายได้เช่นกันนะคะทุกท่าน 890,000 บาทเท่านั้นนะคะราคาคุ้มๆบ้านพร้อมที่ดิน204 ตารางวาสำหรับวันนี้ JK โนแนะนำกันไว้เพียงเท่านี้นะคะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ